ครับผมก็สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆทาง YouTube นะครับ และก็สวัสดีแฟนๆทางแฟนเพจ Facebook นะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมช่องรถไถมือ2นะครับของร้านเคสเตอร์อำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์ครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับนำมาชมรถไถคูโบต้า L3608 ตัวนี้เป็น DT ปี558นะครับ ปี56ตัวที ปี56เล่มทะเบียนพร้อมนะครับ สภาพนางฟ้าเลยครับผมเดิมทั้งคันนะครับ สีเดิมน็อตไม่เคยขยับนะครับผม ก่อนรับชมขออนุญาตฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ เพื่อคุณลูกค้าจะได้ไม่พลาด คลิปใหม่ๆนะครับ ที่ทางร้านได้อัปเดตลงไป ซึ่งร้านเคสเตอร์นั้นตั้งอยู่ที่อำเภอหนองกี่ นะครับจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ติดถนนใหญ่เส้น24ไปมาสะดวกนะครับขาย รถไถมือ2นะครับมีหลายค่ายหลายยี่ห้อครับคูโบต้ายันมานิวฮอลแลนด์อิเซกิ จอห์นเดียนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับมือหนึ่งมือสองนะครับมีหลากหลายยี่ห้อ นะครับผมทั้งผานโรตารี่นะครับของใหม่ของมือสองมีให้เลือกเยอะแยะมากมาย นะครับหรือจะเป็นพวกรถเกี่ยวข้าวรถขุดคูโบต้านะครับก็มีให้เลือกอีกหลายรายการนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับนำมาชมคูโบต้า L3608 นะครับสภาพ จัดว่าเป็นนางฟ้า36ได้เลยครับคันนี้รถสภาพสวยเดิมๆป้ายแดงมือเดียวครับสีเดิมทั้งคันน็อตไม่เคยขยับจริงๆครับผม คมใบดันเหลือเต็มนะครับผม สีสันก็มีถลอกบ้างนิดหน่อยตามการใช้งานยางหน้าเดิมครับโอตานิ ดอกยังเหลือเยอะครับผมสีฝากระโปรงยังสวย นะครับ แผ่นหลังคากระจกทุกอย่างเดิมหมดอยู่ครบนะครับเครื่อง ไม่เคยแกะปั๊มไม่เคยแกะเดิมหมดเลยนะครับเนี่ยสังเกตตามนี้ คลัตช์ไม่เคยตัดท่อนครับดูที่หัวน็อตนะครับ น็อตยังไม่เคยแกะสักจุดเลยครับสำหรับคันนี้แม้แต่ซีลหน้ายังไม่เคยเปลี่ยนเลยครับดูพวก น็อตตรงนี้เดิมๆหมดเลยครับยังไม่เคยแกะจริงๆเบาะแท้ หนังแท้จากศูนย์ครับติดรถมาเลยชั่วโมงทำงานอยู่ที่ 2,100 ชั่วโมงครับชั่วโมงเดิมๆแท้ๆครับ กระทะ หลังสีเดิมยางดอกสูงครับ ระบบไฟเดิมครบอยู่ครบท้ายเลี้ยวสปอตไลท์หลัง นะครับเล่มทะเบียนพร้อม ชุดท้ายนี้ไม่เคยแกะฝาไฮไม่เคยแกะสะโพกไม่เคยแกะนะครับ ดูครับน็อตตรงนี้ไม่เคยแกะมาร์กแต้มสีอยู่ครบนะครับผม ถือว่าสวยครับตัวนี้เดิมมากเลย อุปกรณ์ตอนนี้ติดเป็นผัน3นะครับผมหรือเปลี่ยนได้ครับอุปกรณ์นะครับใบดันกับผันหลังผันหลังเลือกได้ผันพวนบุกเบิกหรือว่าหางตัดหญ้า นะครับอยู่ที่ลูกค้าครับนะครับ เลือกได้ เครื่องเดิมไม่เคยแกะนะครับ พวกซีลล้อหน้านี่ยังไม่เคยแกะทั้งสองฝั่งเลยนะครับน็อต ท่อนคลัตช์ยังไม่เคยตัดเกียร์ไม่เคยแกะ ฝาไฮพวกนี้อะไรไม่เคยแตะต้องเลยนะครับรถสวยเดิมๆ L3608 เล่มทะเบียนพร้อมครับคันนี้นะครับมาพร้อมอุปกรณ์ใบดันดินหน้ากับผานหลังซึ่งผานหลังให้เลือกได้ตามที่แจ้งนะครับรถสภาพนางฟ้าครับผมตัวนี้ L3608 สวยๆ ลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหาสำหรับคันนี้รถสภาพสวยเดิมไม่ผิดหวังครับผม นะครับรถป้ายแดงลูกค้าซื้อมามือเดียวครับผม ป้ายแดงมือเดียวนะครับผม สวยๆเดิมๆนะครับตัวนี้เปิดราคาอยู่ที่ 329,000 บาทนะครับ 329,000 บาท ราคานี้แถมส่งฟรี 300 กิโลเมตรแรก แล้วก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องกรองเครื่องไปให้เบ็ดเสร็จเรียบร้อยเช็ครอบคันให้นะครับไม่ว่าจะเป็นระบบไฟเอ่ยอะไรเอ่ยนะครับเช็คให้เรียบร้อย นะครับ เดี๋ยวล้างทำความสะอาดขัดสีให้พร้อมเรียบร้อย อุปกรณ์ใบดันกับผานหลังเลือกได้ตามที่แจ้งนะครับในราคานี้ ลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหานะครับรถไถคูโบต้าเอาไว้ใช้งานตัวนี้ไม่ผิดหวังเลยครับสภาพสวยๆเดิมๆ L3608 รุ่นยอดนิยมอีกรุ่นหนึ่งครับผม นะครับคล่องตัวดีนะครับแรงดี นะได้รถเดิมๆขนาดนี้นะครับใช้งานยาวๆครับผม ตัวนี้นะครับสำหรับ L3608 นะครับนางฟ้าตัวนี้ลูกค้าท่านใดสนใจก็โทรมาที่เบอร์ 0892832911 0892832911 ที่ร้านเคเทคเตอร์ตั้งอยู่ที่อำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์ครับผมนะครับ นะครับหรือจะทักไลน์มาได้ครับ add ไลน์เบอร์โทรเลยนะครับไลน์เป็นเบอร์โทรหรือจะคอมเมนต์มาในช่องทาง YouTube หรือ Facebook ก็ได้นะครับผม นะครับก็จะประมาณนี้ครับสำหรับ L3608 เดี๋ยวให้ฟังเสียงหน่อยครับผมเสียงเครื่องนิ่มๆเลยดูระบบไฮดรอลิก นะครับถ่ายเองขับเองครับผม นะครับ ครับเสียงนิ่มๆเลย นะครับแจ๋วเลยครับ ไฮดรอลิกหน้า ไฮดรอลิกหลัง ขึ้นลงเร็วแรงดีครับไม่มีกระตุกครับไฮดรอลิกแจ๋วๆเลย ลองขับดู L3608 นะครับคันนี้สภาพสวยๆลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหาโทรด่วนเลยนะครับผม นะครับ สวยมากครับคันนี้นะครับจัดเป็นนางฟ้า L36 อีกคันหนึ่งนะครับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหานะครับ สะดวกช่องทางไหนก็ติดต่อมาได้เลย ไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรเฟซไลน์ นะหรือว่าช่องทาง YouTube นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตฝาก L36 ไว้พิจารณาหนึ่งรายการ หรือจะเป็นรถรุ่นอื่นๆ ก็มีให้เลือกอีกเยอะแยะมากมายกว่า 50 คันนะครับผมลูกค้าท่านใดสนใจผ่านไปผ่านมาที่อำเภอหนองกี่ นะครับก็แวะมาเลือกชม หรือจะเป็นอุปกรณ์ต่อพ่วงตามที่แจ้งนะครับ มีทั้งมือหนึ่งและมือสอง นะครับรถก็มีทั้งแบบ ปรับสภาพและก็สภาพเดิมๆนะครับ ลูกค้าชอบแบบไหนลองแวะมา เลือกชมนะครับ ทดลองขับถูกใจค่อยเลือกเอาไปไว้ใช้งานนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากนางฟ้า L36 ไว้หนึ่งรายการครับผมครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมเป็นอย่างสูงเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ